สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิvip เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 25 มีนาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ8กับ1 7กับ0 8 0 8 1 8 5 8 7 8 9 1 0 1 2 1 4 1 5 1 8 1 1 7 1 8 1 9 นะคะ815 704 280 แล้วก็7 715 จับคู่กับ 81 กับ 70 87 กับ 10 80 กับ 17 เนาะจับหันเอานะคะ 10 87 ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 52 53 56 58 80 81 82 85 86 89 869 286 569 591 จับคู่ก็ 58 85 69 96 56 65 98 89 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะ เช้ากับบ่ายนี้8มาเหมือนกันเนอะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ